เร็วๆ ปอจะปล่อยรัฐบาลด้วยนะครับ สวัสดีค่ะน้องปอ ชอบน้องปอไลฟ์สด เข้าไม่ได้ซีเรียสคิดถึง อ๋อใช่ไหม เดี๋ยวรอคนก่อน อุ้ยบ่มีผู้ใดแซ่อีกแล้วฮานอยข่อยบ่เข้า ฮานอยค่อยไม่เข้า2 วันไม่มีใครแชร์ให้เลย อ่ะ เดี๋ยวจะปล่อยรัฐบาลด้วยนะครับ ใครไม่ทันรัฐบาล เดี๋ยวจะปล่อยให้ไปซื้อแล้วนะมันจะเปิดมันจะ น่าจะอันนั้นแล้วแหละน่าจะ เดี๋ยวรอคนก่อน เดี๋ยวให้ดูจ่าใจเย็นๆ เดี๋ยวให้ดูใจเย็นๆทุกคนไปกดติดตามเพจนั้นไว้หรือยัง ใครยังไม่ไปกดไปกดด้วยเด้อ อ่ะ สวัสดีจ้า ปอไปหามาแล้วเมื่อวานเนี้ย บอกเลยนะว่า487ยังไงเอ่ย มา แชร์แล้วแชร์ให้ด้วยครับแชร์ให้ด้วยเดี๋ยวปอจะปล่อยรัฐบาลด้วยฮานอยด้วยครับ ปอซื้อเลขเดียวกันหมดเลยนะงวดนี้ก็ กำมันใจสำหรับปอละวะเห็นสักใบไม่ได้หรอคะเดี๋ยวจะให้ดูอยู่ค่ะใจเย็นๆเดี๋ยวจะให้ดูอยู่4แชร์แล้วค่ะ ตกค่ะตกทั้งวันเลย ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้นะคะปอเพิ่งอาบน้ำทำอะไรเสร็จนะเนี่ย ปอเมียนเฮียน เขาเอิ้นว่าอย่างไรทำความสะอาดบ้าน นะครับน้องปอผมยาวแล้วน่ารักเลยอ๋อใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวรอคนก่อนอยากดูแชร์ให้หน่อย ครับอยากดูแชร์ให้หน่อยนะ ทุกคนปอว่าปอจะ เอาวัตถุมงคลมาขายอ่ะจะมีใครซื้อไหม กลัวไม่มีใครซื้ออ่ะ ว่าจะเอาวัตถุมงคลมาขายกลัวไม่มีใครซื้อ กลัวไม่มีใครซื้ออ่ะ วัตถุมงคลสาลิกา อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอคนก่อน อู้ทุกคนแชร์ช้ามาก คนทำงานเนาะวันนี้ปอก็ลืม คนทำงานแหละปอก็ลืม คนทำงานแหละปอก็ลืมเนาะ ซื้อ485ไว้ใช่ไหม ซื้อไปโลด เพราะว่า มันเข้าพรรษาแล้วปอคิดว่าต้องมี8อ่ะ ต้องมี8เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน ขอคนดูสัก500คน พี่น้องแซ่ให้ยากกันบอ เดี๋ยวเด้อ ใครวันนี้วันพระนะทุกคน อย่าลืมทำบุญด้วย อย่าลืมปอไม่ได้ไปทำบุญเลยนะเมื่อเช้าเนี้ย ปอไม่ได้ทำบุญฮานอยวันนี้เลขอะไร รอก่อนนะ ปอไม่ได้ถวาย เขาเอิ้นว่าปอไม่ได้ถวาย น้ำไอ้ไข่เขาเอิ้นว่าไอ้ไข่หรือตะไคร่เนาะปอส่วนตัวปอบ่สิเอิ้นตะไคร่ ปอบ่ได้ถวายน้ำตะไคร่ปอลืมพี่น้องปอลืม ปอก็เลยไม่ได้ถวายน้ำกับตะไคร่เลย2 วัน ไม่ได้ทำงานค่ะตกงานไปวัดมาแล้วอ๋อใช่ไหม อ๋อยายโอนเงินไม่เป็น ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอคนก่อน นะครับคนออกไปอีกแล้ว สวัสดีค่ะน้องปองงามสวยขึ้นทุกมือ สวยขึ้นมือเนาะทุกมือเป็นบ่ <laughs> ขอบคุณมากๆสวยขึ้นทุกวันใช่ไหมโอ้พอทำศัลยกรรมเยอะทุกคนไม่ต้องอันนั้นหรอก นะครับอ่ะ ไผอยากได้ รัฐบาล กดแชร์ให้แน่ ใครอยากได้รัฐบาล ปอซื้อมา10 ใบตัวเดียวอ่ะปอซื้อมา10 ใบ ตัวเดียวอ่ะปอซื้อมา10 ใบ นะครับปอซื้อมา10 ใบ เพราะว่า มันใกล้จะออกแล้วอ่ะทุกคน มันใกล้จะออกแล้วอ่ะ ก็เลยซื้อ นะครับก็เลยซื้อพอซื้อมาทั้งหมดอ่ะทั้งตัวกลับ แล้วก็ตัวไม่กลับอ่ะ พอซื้อมาทั้งหมด10 ใบ นะครับเดี๋ยวปอให้ดูนะ ทั้งหมดอ่ะ10 ใบ ซื้อมา เดี๋ยวปอจะเอาให้ดู นะครับใครยังไม่แชร์แชร์ให้หน่อยเด้อ นะครับ รัฐบาลรีบไปหาซื้อทุกคน เลขงวดนี้ก็ ดังตัวไหนไหม มีดังตัวไหนมาไหม ดังตัวไหนมาไหม เดี๋ยวปอจะเรียงให้ดู ดังตัวไหนมาไหม ดังตัวไหนมา พี่ปังออกเลยลูก ดังตัวไหนมาบ้าง ชอบ1ค่ะ ดังตัวไหน88กับ75 75ดังจริง75กำลังมา75ดังจริงทุกคน เดี๋ยวปอแม็กไว้ก่อนโอ้ลูกค้าทุกคนเชื่อไหมว่าปอไปซื้อตัวเดิมมา ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูอะไรนี่โอ้ย ทุกคนดูอะไรนี่ อันนี้ชุด5ใบนะ อันนี้ชุด5ใบ อ๋อใช่ไหม87ใช่ไหม85 89ปอได้เลขมา8ลองเด่นมาเลย8ลองนะ9ปอก็เลยคิดว่าบางครั้งมันมาด้วยกันไงครับ ปอก็เลยคิดว่าบางครั้งมันมาด้วยกันปอปล่อยไปแล้วใช่ไหม1ตัว3ตัวรัฐบาลอ่ะ เดี๋ยวปอน่าจะให้วันนั้นเลยนะเดี๋ยวปอน่าจะให้วันนั้นเลย300กว่าคนดู นะครับเดี๋ยวปอจะให้วันนั้นเลย นะครับอันเนี้ยปอซื้อมาอย่างละ อันเนี้ยอันนี้2อันนี้2นะครับเป็น4แล้วก็ส่วนใบเล็กๆน้อยๆอ่ะปอซื้อมาแค่6ใบ ปอตัวกลับด้วยนะปอตัวกลับด้วยอันงวดเนี้ย ปอตัวกลับด้วยนะครับปอตัวกลับ แล้วก็อันเนี้ยทุกคนดูปอซื้อเลขตัวเดิมแม่70 7 1 7 7 0 7 1 7 7 7 0เนี่ย4ตัวเดียวมาแรงอ๋อใช่ไหม นะครับ อ่ะ ใครพร้อมแล้ว ใครที่อยากได้รัฐบาล เคลียร์เลข1มาเดี๋ยวปอเอาอันนี้ให้ดูนะครับปอไปหาซื้อแล้วล่ะ แคปรัฐบาลเคลียร์เลข1มาให้ปอหน่อย เอาทำไมกล้องมัวจัง ทุกคนปอซื้อตัวนี้แหละ ทุกคนปอซื้อตัวนี้แหละ วันพี่ปอดูน่ารักนะคะ โอ้ยขอบคุณนะครับ ทุกคนแคปเอานะนี่ปอซื้อตัวนี้แหละ เออซื้อกลับด้วยนะ อันนี้ของปอซื้อกลับด้วย อันนี้ปอซื้อกลับด้วยนะ นี่ปอซื้อกลับ85อันนี้2ใบนะ อันนี้นะ อันนี้2ใบ เออ เป็น5ใบ อันนี้5ใบ อันนี้ก็5ใบนะครับ เออ ฮานอยเลขอะไรคะ สวยงาม มักบอพี่น้อง ถ้ามักก็ค่อยซื้อเด้อ น้องปอพี่ซื้อหาเก้าเก้าหาแม่นบอ ปอผัดได้8มานะคะปอได้8มา ปอได้8มานี่แหละ ไปหาซื้อด้วยนะ ปอไปหาซื้อแล้ว ส่วนตัวเนี้ยเป็นเลขที่ เขาเอิ้นว่าหยังวะ เป็นเลขที่เขาเจ้า เขาเอิ้นว่าขายลอตเตอรี่อ่ะ คนรู้จักกัน เออ คนรู้จักกัน เราเล่นใช่ไหม 87 874 ถ้าเป็น 87เนี่ยจะเป็นเลขปฏิทิน เลขปฏิทินมันจะเป็น 780 780 แคปแล้วค่ะ สวยๆ